สวัสดีจ้า มาพบกับอาจารย์แอนอีกแล้วจ้า วันนี้จะพามาดูวิธีทำลาบเป็ด ทางจังหวัดมหาสารคาม อันดับแรกก็เผาหัวก่อนจ้า แผนกถอนขนเด้อ แผนกถอนขนนี่ ทางบ้านอาจารย์แอนก็ไม่เคยทำหรอกเด้อ อยากกินของแซ่บนี่ต้องมากินยามเทศกาลถึงจะได้กินนะ บรรดาปู่ๆทั้งหลายแหล่ก็พากันนั่งถอนขน ถอนขนลวกขนเอาเผากันจ้าเอาเผาขนจ้า เคยเห็นกันบ่ทางอื่นเฮ็ดแบบนี้บ่น้อ ลูกสะใภ้หลานสะใภ้เป็นแผนกถ่ายทำจ้าเฮ็ดคลิปเนาะบรรดาคุณปู่ก็บอกว่ามาถ่ายเอามาถ่ายเอาแอนเอ้ยมาถ่ายเอาว่าซั่นอาจารย์แอนก็ฟ้าวเลยซั่นน่ะกว่าสิได้กินบักหลายชั่วโมงพี่น้องจ้าการทำอะไรซับซ้อนมากมายหลายอย่างใครชมจบอันนี้ถือว่าเก่งมากแล้วจ้ะใครชมคลิปนี้จบอาจจะทำลาบเป็ดสูตรทางมหาสารคามเป็นเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์แอนก็ถ่ายทำแล้วก็รอกินอย่างเดียวจ้าแผนกหั่นจ้าอันนี้แผนกหั่นคุณปู่คนเล็กจ้า น้องชายคนเล็กของพ่อปู่นะจ้าอาของช่างต่อเองจ้า หั่นอ่าทางนี้อันนั้นปู่เขยจ้าปู่เขยปู่เขยก็อ่าช่างต่อไปซื้อเครื่องดื่มมาแก้คาวช่างต่อก็ไปบักอย่างไว้แผนกซื้อแผนกส่งพี่น้องเอ้ยชงไปซิมไปอิ่มพี่น้องจ้านี่แผนกทางนี้ก็หั่นหั่นสองคนวันนี้เป็ดสามตัวจ้าพี่น้องเป็ดสามตัว เราทำกันหลายคนจ้าทุกคนหั่นเสร็จแล้วก็มาสับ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 ช่างต่อก็เดินวนไปวนมานี่ส่วนซี่โครงส่วนอะไรเราแล่เนื้อและเครื่องในเอามาต้มนะคะทุกคนใส่เครื่องเยอะๆแอบมีไข่ด้วยนะหนึ่งลูกเศษหัวเศษปีกเศษเท้าเศษอะไรแล้วก็เอามาทาเกลือย่างค่ะทุกคนกินได้ทุกสัดส่วนแล่เนื้อเสร็จพวกโครงแล้วก็มาต้มซดน้ำจ้าปูเล็กก็ฟักฟักฟักปอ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 กอ่ะช่างต่อก็เสิร์ฟอย่างเดียวอันนี้เนื้อเป็ดสับละเอียดเลยจ้าทุกคนอยากอายเขียงเด้ สูตรนี้คุณปู่คนเล็กบอกว่าคั่นส้มคั่นเกลือปั้นความคาวมันออกว่าซั่นแกก็คั้นคั้นคั้นใหญ่เลยเชฟบินตรงมาจากกรุงเทพมหานครจ้าพุ่นนะบีบมะนาวใส่เกลือแล้วก็ปั้นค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 ั้นปั้นเป็นก้อนจ้าพี่น้องจ้าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่ละจ้า พุ่นนะอุ้ยแก่ข้าวกับมาบาทนี่พี่น้องเอ้ยแผนกแกะผักหั่นผักร่างผักจ้ะปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนก็จะได้ประมาณนี้ที่นี่เพิ่นก็สิเอามาต้มพี่น้องจ้า เอามาต้มเด้อต้มให้มันสุกว่าซั่นน่ะ สูตรทางหนองบัวเพิ่นสิผัดเด้ ทางนี้ต้มจ้ะพี่น้องจ้า เอามาต้มใส่น้ำเครื่องเทศที่เรา ต้มไว้เรียบร้อย ทั้งเครื่องในทั้งโครงทั้งอะไรเนาะพี่น้องจ๋า ซ่อมซ่อมหอยจะซ่อมหอยซอยหอม พี่น้องซ่อมหอยซอยหอม ใบบักกูดจ้า ต้มสุกแล้วเราก็มาตักเด้อพี่น้องเด้อ รอดูขั้นตอนต่อไปนะจ้ะ มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลาอาจารย์แอนก็ถ่ายทำไป แอนมาแม่มาถ่ายเอาวาสนาคุณปู่ว่าเอามาถ่ายเอาเบิ่งดูนี่ เขาเฮ็ดจังใดมาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่นไข่ก็ตักขึ้นมาให้หลานสะใภ้จ้า เอาไข่ไปกินมีฮอดไข่หลังพุ่นน่ะ มีทั้งไข่อ่อนมีทั้งไข่หลังบาดนี้ตำได้บาดนี่พี่น้องจ๋าเคยเห็นไหมเอ่ยตำจ้าพุ่นน่ะยั่ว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 บู๊ย ฟักแล้วแล้วคั่นส้มปั้นเป็นก้อนเอาไปต้ม ต้มแล้วละสุกเอาขึ้นมาตำอันนี้เป็นเครื่องในจ้า ตับไตใส่พุงเนาะพี่น้องจ๋าไอ้ทอดบักทอดก็มากวนคักแน่พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่คนลาบใกล้สิได้คนลาบแล้วบัดนี้ก็โรยเกลือบัดนี้โรยแบบเชฟพี่น้องโรยเกลือใส่น้ำปลาลงไปเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยผงนัวอย่าตักเต็มช้อนเลยค่ะคุณปู่ค่ะจะครึ่งหนึ่งก็ยังดีจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายโคเลโคเลโคเลคนรวมกันเข้าไปจ้าบาดนี้ใส่อีหยังต่อไปจ้าพี่น้องจ้าอะบีบมะนาวจ้ามะนาวนี่อาจารย์แอนเดินไปเก็บจากต้นสดๆมาเลยจ้าคุณย่าทวดของน้องสตางค์ปลูกไว้ในสวนจ้าพี่น้องจ้าเป็ดก็บ่ได้ซื้อผักก็บ่ได้ซื้อจ้ะใส่ข้าวคั่วจ้าใส่ข้าวคั่วอุ้ยหอมใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วกับพริกป่นมาที่นี่หอมเตะดังใส่หอมผักชีบาดนี้พี่น้อง หอมหอมผักไปถ้าทายทำคลิปไปหอมแห้งไปที่โคเลโคเลคนคนอันนี้เราไม่ได้ซื้อสักอย่างเลยจ้ะพริกคั่วเองข้าวคั่วคั่วเองต้นมะนาวก็ไปเด็ดในสวนต้นหอมผักชีคุณปู่น้องสตางค์ก็ปลูกอาบาทนี้คุณปู่เล็กจะทำการชิมเป็นจังไดจากคุณปู่จ๋าปูดังพยักหนาแซ่บแซ่บยกโป้งแซ่บแซ่บแอนฝากชมโฆษณาท้ายคลิปให้อาจารย์แอนด้วยนะคะ